สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับผม เราอยู่ที่หน้าเกมยาอาคมนะครับ ค่าย PG นะครับผม ไปดูหน้าเกมกันเลย เรามีทุนมาที่ เกือบ 1,000 นะครับผม นิดๆนะครับ เกือบถึงนะครับ อันนี้ผมมาเล่นไว้นะ มาดูตารางการจ่ายเลยนะครับผม ตัวแพงไล่ลงมานะครับ เป็นพวกไอ้สัญลักษณ์ หัวใจใบโพนั่นแหละ ลงมานี่ scatter เป็นรูปสมุดนะครับ สมุดคัมภีร์นะครับ scatter 3ตัวนะครับ เข้า free spin 15 หมุนกันเลยทีเดียว มา หมุนเล่นไปก่อน 3 หมุน 3 หมุนว่าซ่าน bet 3 bet 3เฮ้ย เฮ้ย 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 ตึง โอเค ดู ทรงแล้วต้องซื้อแล้วแหละ ไป225ครับ bet 3เปิดหน้าไปก่อน15หมุนนะครับผม คูณสูงสุด500นะ เฮ้ย ขอเก็บคูณลูก เฮ้ย เฮ้ย มีคูณมา แต่ว่าไม่มีการจ่ายเลย โอเค เก็บคูณไปก่อน โอเค โผล่มา โผล่ไม่มา เกมนี้ตามทุน ยากนิดนึงนะ ถ้ามันแตกก็สุดอะ สุดในรุ่นเลย เกมเก่านิดนึงเพื่อนๆ นี่ไงคูณ20เอาดี เอาดี ของแท้ไหมล่ะ มาอีกไหม คูณอย่างเยอะแล้วเพื่อน เฮ้ย คูณเยอะไม่จ่ายเหรอ จ่ายหน่อยคูณเยอะๆมาหน่อยเพื่อนเฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย คูณอย่างเยอะ เราได้มาแค่126นะครับ ไป โอเค ขาดทุน100นะ จะขึ้นเบ็ด5เลยนะ ไม่สนอะไรละ ซื้อเบ็ด5แล้วกันเพื่อนๆ คูณมีคูณไหม ไม่มีอะไร คูณมันจะเสกให้นะ แล้วแต่ใจอ่ะ อยากให้อะไรมันก็ให้ อยู่ที่ดวงนะครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวแพงอ่ะ ตัวแพงไม่ลง ก็คงต้องลา โอ้โห เราไม่มีคูณเลยลูก ขอคูณหน่อยดิ มาซื้อเลย bet 5ราคา375นะครับลุย Let's go let's go เพื่อน let's go 15หมุนไป หมายแรกยังไงว่าเป็น1คูณ10มาเอาดิ ขอแจกหน่อยได้อยู่ได้อยู่เพื่อน คือตัวแพงแตกว่ะ โอ้โหแม่งตัวแพง ดอกแรกมา125ครับผม ขอให้มันตัวแพงมันจ่ายนะทุกคน อุ้ยสวย มีไหม โอเคแค่นี้ก็ได้อยู่นะ ขอให้มาทุกดอกแล้วกันเพื่อนๆอุ้ยไม่มาเลยอะคูณอะ เศร้าเลยอะคูณไม่มา แต่ละดอกก็แพงอะ เสียดายว่ะช็อตเมื่อกี้เนาะ มันจ่ายน้อยก็แตกยากทุกคน ภาวนามันตัวแพงเยอะ บิ๊กมา100โอเค อุ้ยสวยดิสวยดิ ตัวแพงลง โอ้โหตัวแพงอีกเมื่อกี้น่ะ นี่ไง400เป็นไง ขอแค่ตัวแพงจ่ายนะครับ เกมนี้ตัวแพงลงก็คือ ที่สุดแล้วโอเคสวย ไปต่อครับ ไปกันต่อดิ สวยครับผม280มาครับมันมาแล้วเว้ย คูณไม่ต้องขึ้นหรอกเอาแค่นี้ละเพื่อนแตกมาก่อนละ เฮ้ยเก็บคูณมาอีกครับ นี่แค่นี้ก็อิ่มแล้วแค่นี้ก็อิ่มแล้ว มีเปล่า เฮ้ยโอ้ไม่ได้ว่ะ โอเค โอเคครับผมซื้อ300นะครับ จ่ายมาที่ 1,127 บาทนะครับ กำไรนะครับผม ขึ้น 1,500 แล้วทุกคน ขึ้นมาที่ 1,500 แล้วผม ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเบ็ดเลยแล้วกันนะ ไม่รีรอนะขอเบ็ด7แล้วกัน7ซื้อ500เท่าไหร่วะ525โอเค โอ้โหเกือบเข้ามาลุย นี่เอากำไรซื้อนะครับผม เอากำไรซื้อเลย วัดใจไป ดอกวัดใจนี่แหละมันจะ พาล่วงหรือพาอะไรก็ไม่รู้ โอเคขอคุณหน่อยเพื่อน เฮ้ย ให้อย่างนี้ครับดิ เฮ้ย เฮ้ยเริ่มเงียบว่ะ พอขึ้นเบ็ดแล้วเริ่มเงียบว่ะ จะบอกนะว่าจ่าย7 บาท จะรั่วเลยนะ เฮ้ยจริงว่ะ ไม่มีคูณเลย คุณไม่มานะ สงสัยน่าจะโดนแล้วแหละ โดนเล่นแล้วแหละ โดนวางงานแล้วทุกคน โอ้โห จิตใจ ผมไม่น่ารีบเลยอะ ไม่น่ารีบเลย เรียบร้อย โอเค bet 7มาที่30 บาทนะ โอเคครับสำหรับเกมนี้ได้กำไรมาประมาณ 40 บาทนะครับ ก็ จบกันไปสำหรับเกม ยาอาคมนะครับ ใครอยากเล่นก็จัดได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ